วันนี้ลุงธรรศมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ รู้สึกผิดหวังกับตัวลุงธรรศจังเลย คอมเมนต์เนี้ยมันสืบเนื่องมาจากคลิปคลิปหนึ่งของลุงธรรศที่ลุงธรรศนั่งร้องเพลงกับลำโพงบลูทูธเครื่องหนึ่ง แล้วก็ร้องไห้ มันเกิดจากที่ลุงธรรศขายของมา 14 วันแล้วไม่มีออเดอร์เลย ลุงธรรศอยากจะบอกทุกคนว่า ลุงธรรศไม่เคยบอกใครเลยนะครับว่าลุงธรรศไม่ร้องไห้เวลาเสียใจ ถ้าเกิดความเข้มแข็งเนี่ยมันหมายถึงการไม่ร้องไห้ นั่นมันหมายถึงว่าอันนั้นนะไม่ใช่ความเข้มแข็งของลุงธรรศนะ ฟังลุงนะ ลุงคือคนป่วยแล้วก็คนพิการจากการโดนทำร้าย ลุงใช้ชีวิตแบบดิ้นรนให้มีความสุข แล้วก็มีกิน3 มื้อ ลุงไม่สามารถที่จะทำให้ใครสมหวังหรือผิดหวังได้หรอกครับ ลุงต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดการดำเนินชีวิตของลุงเนี่ยมันทำให้ใครหลาย ๆ คนผิดหวัง แต่วันนี้ที่ลุงมาอัดคลิปนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่า ลุงคือคนหนึ่งที่อยู่ในสังคม ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพื่อใครสักคนหนึ่งได้หรอกครับ ถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่พอใจ คุณฟังลุงนะ สังคมไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง สังคมถูกขับเคลื่อนไปด้วยคนจำนวนมากๆ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่พอใจหรือรู้สึกไม่ดีกับสังคมที่คุณกำลังยืนอยู่ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นได้ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือเดินออกจากสังคมนั้นไป เพื่อไปหาสังคมใหม่ที่มันถูกใจคุณแล้วก็ทำให้คุณสบายใจ วันนี้ลุงยืนอยู่ในสังคมนี้ที่หลาย ๆ คนพอใจในกำลังใจแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่พอใจ คุณก็แค่เดินออกไปจากชีวิตลุง แค่นั้นจบ เชื่อลุงนะครับ